มันก็บ่ค่อยหอบดอก ซุมนี้มันก็หอบน้อยๆ ละ หอบแต่ตาที่แรกก็ซื่อ พามาฟังเสียงนะครับ 110 DI นะครับ ฟิตเรียบร้อยแล้วมั้งตัวนี้ เก็บงานพร้อมใช้นะครับนี่ ใครหาอยู่นะครับ โอ้ อันแน่นแฮงแท้วะ เดี๋ยว ดับไปโลด ดับไปโลด เสียงม่วน เสียงม่วนครับเนี่ย นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ET 110 ตัวนี้เท่าไหร่ก็ ราคาเปิดไว้ 22,000 กว่า 22,000 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตาไฟออกวะครับเนี่ย ET แท้นะ เอ้ย RT แท้นะครับนี่ 110 110 DI นะครับตัวนี้ ออกคือดอก บ่ต้องกว่านั้นดอก ถ้าพร้อมโครงนี่เท่าไหร่ครับ พร้อมโครง 45,000 ต่อรองได้นะครับ พร้อมโครงสยามพัฒน์ รับโลดได้ นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เบอร์ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเนี่ย โอเคครับ